เขาจะปลดบล็อกเราหรือไม่ เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันและเขาบล็อกเรา มาดูกันนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะมีโอกาสที่คนคนนี้จะปลดบล็อกเราหรือไม่ อย่างน้อยนะการปลดบล็อกอ่ะก็เป็น แนวทางว่าอาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ โอเคค่ะ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะแล้วนึกถึงเขาคนนั้น มาดูสิว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาจะปลดบล็อกเราไหม สามถ้วยใบแรกขึ้นมาชัดเจนค่ะ มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ น่าจะยังมีการได้กลับมาติดต่อพูดคุยกัน น่าจะยังมีการปลดบล็อกแล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจกัน จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการคืนดีนะ เห็นไหมคะว่าสองถ้วยเนี่ยก็จะกลับมาเติมเต็มกัน ดังนั้นนะชาว่าถ้าคุณกับเขามีปัญหากันในช่วงนี้ให้คุณอยู่นิ่งๆก่อน รอให้เขาสบายใจ เดี๋ยวเขาจะมีการปลดบล็อกนะคะ ระยะเวลาภายในสามวันไม่เกินสามสัปดาห์นะคะ ไพ่ใบนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะชามองว่าบรรยากาศแบบนี้น่าจะใช้เวลาไม่นาน ถ้างอนกันเล็กๆอ่ะสามวันก็ติดต่อกลับมา แต่ถ้าปัญหามันอาจจะดูซีเรียสนิดนึงนะก็อาจจะใช้เวลาถึงสามสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ไพ่สองไม้เท้าโอเค อย่างน้อยๆสิ่งที่ณชาเห็นนะชาก็ยังมองว่าในสภาวะที่คุณกับเขานิ่งเงียบกันไปเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาด คือพูดตรงๆอะถ้าถามว่าการบล็อกครั้งนี้จบจริงไหม ตัดขาดจริงไหม ยังไม่ขาดนะคะสองไม้เท้ามันยังมีมีความลังเลหน่อย มันยังมีตัวเลือกทางเลือกก็แปลว่าทางเลือกที่หนึ่งอะบล็อกจบเดินหน้าไปเลย move on ไปเลย ไม่กลับมาละ ทางเลือกที่สองก็ยังอยากที่จะกลับมาพูดคุย ก็ยังอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเส้นทางเนี้ยที่คนคนนี้กำลังจะไปเนี่ยมันมีซ้ายอ่ะมีมีซ้ายมีขวา มีทางเลือก มองว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยังลังเลยังตัดสินใจอยู่กำลังมองไปข้างหน้าอยู่ว่าเขาจะเอายังไงนะคะ แต่โอกาสเนี่ยเห็นไหมคะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเนี่ยนกนะคะอยู่ทางเนี้ยอยู่ทางสามถ้วยเนี่ยน่าจะว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่คนคนนี้จะปลดบล็อกแล้วติดต่อกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจกับเรานะคะ สี่เหรียญเขายังไม่ได้อยากที่จะปล่อยเราไปไพ่ใบนี้แสดงถึงความหวงแหนนะคะแสดงถึงความเสียดายความรักความหวงแหนแล้วก็ออกแนวแบบว่ายังยังเห็นค่าอยู่อะยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไปจริงๆสามถ้วยสองไม้เท้ากับสี่เหรียญนะชาว่าพลังงานมันเหมือนเหมือนแบบ ยังอยากที่จะเก็บเราไว้ก่อนนะคะเก็บไว้เป็นตัวเลือกเก็บไว้เป็นทางเลือกเก็บไว้เปรียบเทียบอันนี้คือกรณีถ้าเขาคุยหลายคนนะแต่ถ้าในกรณีที่คุณบอกว่าไม่เขาไม่ได้มีใครมีเราคนเดียวเขาก็ยังรู้สึกเสียดายเรายังเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะยังไม่ได้อยากที่จะสูญเสียเราไปยังอยากที่จะมีเราในชีวิตนะคะพลังงานของไพ่เนี่ยบอกว่าในความสัมพันธ์นี้ยังจบไม่ขาดเดี๋ยวก็มีการปลดบล็อกกลับมาพูดคุยกันอ่ะถ้าได้กลับมาคุยกันเนี่ยความสัมพันธ์จะดีไหมอ่ะจะได้คุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันได้ดีไหมขอสามใบนะคะ เอ่อ สิ่งที่เห็นนะนะชาว่าสิ่งแรกเลย คุณอาจจะกังวลเกินไป พอคุณกังวลเกินไป มันจะทำให้สถานะความสัมพันธ์มันดูเครียดๆ มันดูน่าอึดอัด นะคะ อยากให้คุณเหมือนพยายามแบบปล่อยวางอะ ปล่อยวาง อย่าไป อย่าไปโฟกัสกับเรื่องนี้จนเกินไป เพราะจริงๆอะ ก่อนที่เขาจะปลดบล็อก ก่อนที่เขาจะทักมาเนี่ยนะชาว่าคุณอาจจะคิดมาก คิดฟุ้งซ่าน แล้วบางคนนะคะ รอไม่ไหว อ่า รอไม่ไหวที่เขาจะปลดบล็อกอะ อาจจะไปตามเขา ไปตามที่ทำงาน ไปตามที่บ้าน หรือบางที เอ่อ เราอาจจะมีเพื่อนร่วมกัน ก็เที่ยวทักไปหาเพื่อนเขาอะ เออ เพื่อให้เพื่อนเขาไปบอกเขา บอกก่อนนะคะว่าคนคนนี้เขามีความดื้อ ยิ่งเขาแบบบล็อกอยู่ แปลว่าเขาไม่อยากคุย แต่ถ้าเรายิ่งพยายามอะ ไปตามติดไปยื้อเขาอะ เขาจะยิ่งหนีนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือใจเย็น อยู่นิ่งๆ รอเวลานะคะ รอให้เขาสบายใจและเขาติดต่อกลับมา แต่พอเขาติดต่อกลับมา สิ่งที่คุณต้องเตือนตัวคุณไว้เลยนะคะ คุณอย่าเพิ่งไปเร่งรัดหรือไปคาดหวังอะไรจากเขา ถ้าแค่กลับมาคุยกันเบื้องต้นอย่างน้อยๆอ่ะ ขอบรรยากาศสบายๆแบบเพื่อนก่อน นะคะ อย่าเพิ่งไปซีเรียส อย่าเพิ่งไปจริงจังคาดหวังว่าการกลับมาคุยกันอ่ะ เออ จะกลับมาเป็นแฟนกันไหม จะมีสถานะไหม ยังไม่ต้องซีเรียสนะคะ ให้กลับมาเป็นเพื่อนกันก่อน คุยกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องไปเร่งรัด เราไม่ต้องเป็นฝ่ายไปจี้หรือวิ่งตาม เพราะคนคนนี้ถ้าเราวางตัวดีนะคะ อยู่ในจุดที่เลิศเลอ perfect สวย หล่อ เก่ง ฉลาด วางตัวดี รักตัวเอง พอเขาเห็นค่า เดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายที่อยากจะเร่งรัดเอาสถานะกับเราเอง ออกแนวแบบว่า ยัดเยียดมากๆอ่ะ ฉันถอยนะ เออ ใบต่อมา Wheel of Fortune โชคชะตาระหว่างเรากับเขามันยังตัดกันไม่ขาด มันยังจะมีการวนเวียนกลับมา ไพ่ The Lover จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็รู้สึกนะว่าคุณอ่ะก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ตรง ตรงตามที่ใจเขาต้องการ คือไพ่ใบนี้มันเหมือนเคมีมันตรงกันน่ะ รสนิยมความชอบอะไรหลายๆอย่างมันคล้ายกันนะ บางคนถ้าเคย สิบแปด บวกกันแล้ว จริตในเรื่อง สิบแปด บวกอะตรงใจเขามาก โดนเขามาก แต่ถ้าไม่ได้เคย สิบแปด บวกอะ เขาก็มองว่าคุณก็มีหลายอย่างที่มันตรงเทสตรงไทป์ของเขาอะ รูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย หน้าที่การงาน เออ คุณสมบัติน่ะ หลายๆเรื่องที่เขาก็รู้สึกว่ามันน่าเสียดายนะคะ เพียงแต่ว่าก้าวถ้วยขึ้นมา เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่ชิลๆสบาย ไม่ต้องอึดอัด ไม่ต้องเร่งรัด หรือง่ายๆ คือคุณไม่ต้องแสดงออกมากเกินไปว่าคุณอยากได้เขาอะ แล้วก็ระวังในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็น มันมีในเรื่องของความ ความแตกต่าง แตกต่างเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม การเติบโตการเลี้ยงดูก็เป็นไปได้นะคะ อืม ใบต่อมา หก ดาบ เออ ในสถานการณ์ที่มีอุปสรรคตอนนี้เขามองว่าการที่ห่างๆกันไปก่อนน่ะมันน่าจะเป็นเรื่องดี การบล็อกอ่ะก็เป็นเพราะว่าเหมือนคล้ายๆเขาหนีปัญหานั่นแหละ นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพร้อม เดี๋ยวเขาทักกลับมาเอง ไพ่ใบนี้คือทำตามอารมณ์นะคะ ดังนั้นยิ่งตามยิ่งหนี อยากคุยเมื่อไหร่เดี๋ยวเขากลับมาเอง แต่มองว่าภาพรวมของไพ่เนี่ยมันยังจะมีการปลดบล็อกและติดต่อกลับมา เพราะจริงๆแล้วตัวเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต เพียงแต่ตอนนี้มันอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่คาดเดาไม่ได้นะคะ ทำตามอารมณ์ ฉันอยากคุยก็คุย ฉันไม่อยากคุยก็ไม่คุยนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้Natchaด้วยนะ ขอบคุณค่ะ